สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างเขาคิดยังไงรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับว้าวไพ่ใบแรกนะครับเปิดออกมาได้เป็นไพ่สิบเหรียญเลยแล้วก็เป็นไพ่ The Chariot สามเหรียญ Devil ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Two of Wheel โอเคครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างอย่าเพิ่งตัดสินนะครับในลักษณะของไพ่ Devil นะบางครั้งความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องมีหลายปัจจัยที่อาจจะเข้ามาในลักษณะของความรู้สึกแล้วก็บางอย่างที่อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยดาวประจำความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษก็ยังโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศอยู่และเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยนะครับเนาะและแถมยังถอยหลังด้วยก็เลยทำให้อะไรหลายๆอย่างเริ่มดูมีความรู้สึกไม่ค่อยเป็นไปในทิศทางที่เราแบบ control ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีอะไรที่ดูมีพลังงานดีๆมีความรู้สึกดีๆตรงที่ว่าดาวความรักนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยมันก็ยังมีผลลัพธ์ในสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่แบบมีการพัฒนามีการเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนอันนี้เราก็ต้องรอเวลาหรือให้โอกาสกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่ครองคนรักของคุณด้วยนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยความรักอาจจะดูยังไม่ค่อยเสถียรนะเราอาจจะต้อง balance สมดุลความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นด้วยเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาอาจจะยังให้สถานะหรืออาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนเขาอาจจะรักคุณนะเขาอาจจะมีความรู้สึกอาจจะ อาจจะแบบบางคนอาจจะเป็นความไม่ชัดเจนแต่บางคนอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะดูคลั่งไคล้ตัวคุณมากกว่าปกติด้วยแต่มันเป็นความคลั่งไคล้ในลักษณะของความรักที่ดูเหมือนกับ ความรักมันดูเยอะมันดูแบบโหมันดูแบบโอเวอร์มากเลยแต่ว่ามันยังไม่สามารถแบบชัดเจนได้อย่างเต็มที่เท่านั้นเอง คือเขาอาจจะรักเรานะแต่สถานะความรักมันดูไม่ชัดเจนเช่นบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะทับซ้อนนะครับในเรื่องของความรักที่เขาอาจจะยังแบบ ตัดสินใจแบบทางคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ หรือว่าอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะเอ็นเอียงมาทางเราทั้งหมดไม่ได้ แต่เขาให้ความรักความสัมพันธ์ที่เต็มที่กับตัวคุณมากๆ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะเห็นและสัมผัสได้จริง แต่มันดูไม่มีสถานะใช่ชัดเจนก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกบางครั้งก็ดูแบบนอยๆวิตกกังวลอยู่พอสมควร อันนี้เราก็ต้อง balance สมดุลความรู้สึกกับสองเหรียญไปก่อน แล้วก็สามเหรียญบางทีเราอาจจะต้องพยายามคุยหรือพยายามที่จะต้องดูสถานการณ์หรือทำข้อตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ก่อน เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันเกิดความชัดเจนมากกว่านี้ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์เนี่ย The Chariot เราก็ต้องสมดุลกันระหว่างจุดกึ่งกลางเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันดูมีคุณภาพและมีอนาคตที่ดี แล้วคุณจะมีความสุขความสมหวังได้อย่างสิบเหรียญ เพราะว่าอย่างน้อยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสของความรักที่ยังมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองได้ ยังมีความรู้สึกที่เขายังเติมเต็มให้กันยอมรับใส่ใจและดูแลกับคุณได้ดีอยู่พอสมควร แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ชัดเจนต่อให้เขาดีแค่ไหนบางคนก็ไม่ต้องการเพราะมีความรู้สึกว่ามันดูเหมือนเราไม่มีตัวตนถึงเขาจะรักเราแต่เรารู้สึกสัมผัสได้ว่าเขานะครับเหมือน เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับเขาอาจจะดูไม่เข้าใจเราหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะดูเข้าใจแต่บางครั้งมันสถานะมันไม่ชัดเจนอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ในความมืดของเขาเราอยากมีเอ่อโมเมนต์ความรู้สึกที่เราอยากจะแบบแสดงออกในสาธารณะว่าเออเนี่ยฉันมีตัวตนนะอะไรแบบเนี้ยบางคนรับไม่ได้เพราะว่าการที่เราเปิดช่องว่างในลักษณะของความรักเนี่ยถ้ามันเป็นแบบความไม่ชัดเจนเข้ามาเนี่ยมันทำให้เราอะมีความระแวงมีความสงสัยมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่เขาอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะทำอะไรแล้วมันดู อีหลักอีเหลือกับเรานะครับคือดูเหมือนกับว่าอยากทำอะไรก็ทำเหมือนเรากลายเป็นของตายประมาณนี้ก็ได้เนาะอันนี้บางคนก็จะคิดแบบนี้ได้ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวราศีเมษว่าเขาจะสามารถเคลียร์ความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเราได้ไหมแต่ถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยอาจจะยังยากนะครับเพราะว่ายังไงความรักความรักของคุณก็ยังโคจรอยู่ในภพวินาศวินาศเนี่ยแปลว่าความลับแปลว่า secret ก็ตรงกับคำว่า devil นั่นเองและยังกุมกับราหูด้วยเนาะทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่หนึ่งดาบ สองดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles นะครับ อืมห้าดาบใบสุดท้ายเป็นอัศวินถือดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The Sun โอเคใครที่ต้องการที่อยากจะแบบเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนจริงๆเนี่ย พอมีโอกาสที่จะทำให้มันชัดเจนได้มากขึ้นนะแต่เราต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษ ตอนนี้ดาวอังคารคือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรปกติดีแล้วแต่ส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์ด้วยนะครับมันเป็นดาวแห่งความแบบขัดแย้ง อ่าแล้วก็มีปัญหากันเนี่ยเกิดไพ่ใบนี้ตรงกันเลยโหราศาสตร์ไทยกับไพ่ยิปซีบอกเหมือนกัน Devil ความไม่ชัดเจนนำมาซึ่งปัญหาของความรักความสัมพันธ์ที่ดูมีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่าทุกอย่างยังไม่ชัดเจนแม้กระทั่งตัวเราเองยังตัดสินใจไม่ได้เลยนะว่าเราจะเอายังไงเพราะมีความรู้สึกว่าอันนี้ก็คลุมเครืออันนี้ก็ยังดูไม่ชัดเจนอันนี้ก็ยังดูเหมือนกับยังไม่มีอนาคตมันทำให้เรากับเขามีเคมีที่ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันบางคนใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจากไหนถือดาบอยู่เหมือนกันนะครับมันเลยทำให้อารมณ์ความรู้สึกของเรามันไม่นิ่งนะครับมันมีความรู้สึกว่าเราอาจจะต้องให้เวลากับการที่เราจะต้องประคับประคองและดูความชัดเจนอันนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีเมษแต่ถ้ามันยังไม่ชัดเจนเราควรที่จะต้องให้เวลานะครับใบนี้ Six of Pentacles คือการให้เวลา เราก็ต้องให้เวลากับเขาเพื่อที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนแล้วเราค่อยเดินหน้าต่อแต่ถ้าเรายังไม่ชัดเจนก็อย่าเพิ่งไปกดดันไปบีบคั้นจนเกินไปคือเราทวงได้เราถามได้นะแต่ไม่ใช่ว่าแบบวันหนึ่งสองรอบสามรอบนะครับแบบนั้นน่ะบางทีมันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นนะดังนั้นถ้าเราใจเย็นหรือเราพยายามตั้งสติแล้วคิดแล้วไตร่ตรองให้ดีก่อนแล้วค่อยๆตัดสินใจมันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไปต่อได้ตรงที่ว่าเราถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วรอดูจังหวะและโอกาสว่าเขาจะเคลียร์ให้เราได้หรือยังหรือเขาจะสามารถชัดเจนให้กับเราได้หรือเปล่าแต่ถ้าดูในตามโหราศาสตร์เนี่ยบอกเลยว่ายังนะครับจนกว่าจะเดือนพฤษภาในช่วงของอ่าเดือนหน้าแล้วกันเนาะแต่เดือนนี้มันมีแหละแต่มันก็คงน้อยหน่อยนะครับมันก็คงจะยากหน่อยเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาในลักษณะของการต้องสมดุลต้อง balance ต้องให้เวลากันและกันในการที่จะ ตัดสินใจหรือคุยกันหรือทำข้อตกลงกันนิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะดูมาใส่ใจมาดูแลหรือมาเข้าหาเราดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเรากับเขาก็ใช้อารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการตัดสินใจเหมือนกันอันนี้ก็ต้องเป็น โจทย์ที่ชาวราศีเมษก็ต้อง ค่อยๆเป็นและค่อยๆไปในการที่จะต้องเคลียร์ปัญหาและอุปสรรคสิ่งเหล่านี้หนึ่งดาบเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะแต่มันก็ต้องมานำมาด้วยความที่เราจะต้องแบบ ใช้การพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็การต่อสู้การดิ้นรนมันถึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น และก็ต้องให้เวลาให้โอกาสกันและกันให้มากกว่านี้ด้วย สามเหรียญเนี่ยมันหมายถึงตัวเราเองต้องพยายาม คลี่คลายสถานการณ์ในการที่เราต้องพยายามปรับและคุยและให้โอกาสกันและกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้เราจะได้แบบเคลียร์ปัญหาในใจของเราค้างคาของเราให้มันจบสิ้นไปเนาะแล้วมันจะชัดเจนขึ้นเพราะว่ามีไพ่เดอะซันมาเป็นอิทธิพลใต้สำรับอยู่สิบเหรียญคือความรักความสัมพันธ์มันจะค่อนข้างดูมีพลังงานของการ ไปต่อหรือมีการเปิดรับมีความรู้สึกดีๆเพราะเราให้ความรู้สึกดีๆต่อกันหรือการไม่กดดันกันมากจนเกินไปไม่ใช้อารมณ์เกินไปเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะ ดูมี อนาคตกว่าแล้วก็สามารถคุยกันและปรับกันได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับความรักความสัมพันธ์บางครั้งมัน มันเป็นจังหวะมันเป็น คนจังหวะและโอกาส ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้ นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ อาจจะยังยากหน่อยถึงแม้มันจะมีโอกาสที่จะสำเร็จได้แต่มันก็มี อะไรที่ต้องทดสอบกับในเรื่องของความรู้สึกและก็ภาวะอารมณ์นะครับไม่มากก็น้อยอยู่ที่ว่าตัวเราเองตัดสินใจหรือว่าแก้ไขหรือปรับปรุงสิ่งไหนให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้มันก็ต้องมีจุดกึ่งกลางระหว่างกันให้มากกว่านี้นะครับจริงอยู่ว่ามันอาจจะลำบากนะจริงอยู่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลากับการที่จะต้องเดินทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องให้เวลาหน่อยนะครับหลายคนอาจจะอยากจบอยากจะ move on เพราะว่าตอนนี้กำลังมีปัญหามีประเด็นกันแต่บางคนเนี่ยต้องจบโดยการที่คุณอาจจะยังมีสิ่งที่ค้างคาใจนะครับแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่เราอาจจะยังไม่อยากเลิกแต่บางครั้งเราถูกบังคับให้ต้องเลิกนะครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากไปต่อมันก็เป็นไปได้นะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเสียความสมดุลตรงนี้แหละเพราะว่าคนหนึ่งอยากไปคนหนึ่งอยากหยุดมันมีอะไรที่ไม่ตรงกันนะครับมันก็เลยทำให้ปัญหาความสัมพันธ์อ่ะมันดูไปต่อได้ลำบากถูกไหมเพราะว่าคนหนึ่งอยากจบคนหนึ่งอยากไปมันเหมือนชักเขย่อกันน่ะเออคนฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมก็พยายามดึงกันไปดึงกันมามันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ดู ดูลำบากดูแย่ดูอีหลักอีเหลืออย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับประมาณนั้นก็คงต้องให้เวลาแต่อย่างน้อยโอกาสของการที่เรากับเขาจะยังพอที่จะมีการเติมเต็มได้ถึงสิบเหรียญมันก็ยังมีอนาคตนะแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นจากไพ่เดอะซันหรือว่าความหวังใหม่การเริ่มต้นสิ่งดีๆก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความสำเร็จได้แค่ชาวราศีเมษคงต้องปล่อยวางภาวะอารมณ์ความรู้สึกและประคองความสัมพันธ์ถ้าคุณยังอยากไปต่อยกเว้นแต่คุณอยากจะจบเลยคุณก็ตัดคุณก็คัดไปเลยเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีกับคนใหม่นะครับแต่ถ้าคุณยังรอคนเก่าคุณก็ต้องพยายามเคลียร์ใจตัวเองอยู่กับตัวเองฮีลลิ่งตัวเองด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากกว่านี้แล้วค่อยเคลียร์กับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya ห้าเก้า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ